สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสุกี้ทานกัน ก็เตรียมเนื้อ มีไก่ มีกุ้ง กุ้งตัวโตเลยยังไม่ได้หั่นด้วย แล้วก็อะไรอีกล่ะ อันนี้คือหม้อน้ำซุปสำหรับสุกี้ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือหน้ากากหมู หัวหมู ลุงก็ไปซื้อมาจากตลาดเม็กซิกันนะ มุมเนื้อก็ยังรกอยู่นะ เดี๋ยวต้องหมักอีกอะไรอีกค่ะ ซอสสุกี้ป้าก็ชอบทำเองนะ ในนี้มีเต้าหู้ยี้ มีพริก มีกระเทียม มีน้ำตาล มีผงชูรสแล้วก็มะนาว แล้วเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปด้วยค่ะ มั่วนะ มั่วนะ ทำสุกี้นี่ใช้เวลาเตรียมเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าพวกเนี้ยเราไม่ได้ซื้อสำเร็จเลย เราเอามาหั่นเองหมดทุกอย่าง กุ้งก็มาแกะเอง ปลาหมึกก็มาแกะเอง ถ้าเป็นไปได้นะ ใครต้องการเร่งด่วนก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะ แล้วก็มาลวกกินได้เลย แต่น้ำจิ้มนี่ลุงทำเอง อันนี้เป็นน้ำจิ้มสำหรับหัวหมูนะ และนี่น้ำจิ้มสุกี้ที่ป้าทำ แล้วก็ผักที่มี ผักนี่ก็มีผักกาดขาวต้นหอม ใบขึ้นฉ่าย แต่เราไม่มีใบ <laughs> เรามีแต่ต้น แล้วก็วุ้นเส้น ลูกชิ้นปลา ตอนนี้ก็รอน้ำในหม้อเดือดค่ะ ใส่ไข่ลงไปได้ ราดไปเลยให้ทั่ว
อืม
โอ๊ตเปิดฝาหม้อหน่อย
มาไหม
เปิดฝาหม้อ
เออ
Oh, look at that.
น้ำเดือดแล้ว โอเค ใส่ผักลงไปได้ น้ำขุ่นนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหม เสียดายเต้าหู้ยี้ในถ้วยอ่ะ
ใส่ผักเนี่ยนะ
ใช่แล้วใส่ผัก
ใส่
Look at
นั่น
ขนาดไหนขนาด
Yaya got a tip. You got Yaya got a tip.
<laughs> ได้ทิปเหรอ
<laughs> ได้ทิป
ใส่ลงไป นานๆจะทำกินกันทีหนึ่งนี่กินกันแค่3 คนนะเนี่ยทำแบบเนี้ย
อืม
เพราะว่าลูกชายจะไปขึ้นเรือ เกือบเดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่ง30 บาท
30 วันน่ะ ผอมตายเลย
ตายแน่นอนกินข้าวก่อน
<laughs> เออ กินเนี่ย กินพวกเนี้ย ดูกุ้งกินสดๆเลย
สดๆเลยเนี่ย
อู้
อืม
ยพวกเรากินกันแบบนี้
ของเจ๋งของเจ๋ง
อืม
นะ
ของเจ๋งนี่นี่
อร่อยเลย
นี่เลย
ของอร่อย ใครกินไม่เป็นก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่าพวกเรากินกันได้
อืม
อ้าม
อืม
อร่อย
อร่อยมากอืม
แล้วหน้ากากหมูได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ หน้ากากหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาลุย
เริ่มเริ่ม
อือฮึ
อืม
วางเอาใส่
แล้วกัน
ไว้ตรงไหนได้บ้าง
ตรงนี้
ระวังนึง
หนีบลงไป หนีบลงไป
อืมอืม
โอเคได้รออยู่
ถูกใจไหม
ได้
ขาหมูอร่อยมากไอ้มีหูหมูต้มได้อร่อยมาก
หัวหมูหน้ากากหมู
อือฮึ ต้มได้เจ๋งอ่ะ กระเทียมอยู่นู่น ของแม่ของแม่
เอา เอาหัวหมูมาจากไหนอ่ะ
เมื่อคืนพาไปซื้อก่อนไปรับโอ๊ตอ่ะ
อืม
อือหือ อะไรนะ
คาเนตัสเหรอ
อือหือ
อ๋อมันมีเหรอ
อือหือไหน อร่อย ซื้อหัวมันนะ หมูจมูกหน้ากากอะไรเงี้ยจะไปซื้อหู
ลุงเขาจะตักให้ไม่เอาเขาโกรธละ
ไอ้หู เพราะว่าหูมันแข็งไงคนแก่กินไม่ลง
อืม
โอ้โหนี่ไก่นี่ลงมาเป็นดุ้นเลยเนี่ยไก่
ถูกด้วย3 บาท
นี่ไง
เท็กซัสก็มีใช่ไหมคาเนตัส
มันเพิ่งเปิดหน้าบ้านเนี่ยชื่ออะไรนะวิงโก้
อืม ใช่
อือหือ อุ๊ย
อืม
โอ้ย โอ้ย
อืม
มันตกเอาไม่ขึ้น
อืม ดูแม่แมว
ไม่ถูกใจต้องใส่เยอะๆใส่เต้าหู้เยอะๆ
อืม
ต้องเอาปลาหมึกขึ้น
เออเอาปลาหมึกเอากุ้งขึ้น
ไม่เอาขึ้นแท่ง
โอ้ย อันนั้นเผ็ดต้องใส่เผ็ดอันนี้
ใช่อันนั้นนะเผ็ดโอ้โหเปิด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 กู
แต่กินต่อ
ไม่ต้อง น่าเกลียด
หยิบแล้วหยิบแล้ว แม่ปลาหมึกป่ะ เอาปลาหมึก
เอาไปเลยผมครับ
มันต้องเอาขึ้นไม่งั้นมันเหนียว
พูดตามตรงนะจืด
อือหือ
ใส่น้ำปลาสิ ทำให้แม่กินอ่ะ ก็กินเค็มเลยเดี๋ยวก็ไม่สบายปวดหัวกระบัง ปวดหัว
ปวดเมื่อคืนนี่ปวดเมื่อเช้าตื่นนะปวดหัว
เหรอ อืม อร่อย
โอ้ย
เมื่อวานกินอะไรก๋วยเตี๋ยวนี่ละ อร่อยปวดหัวเลย
อ้าวไปผม
ผงชูรสเยอะ
<laughs> ผงชูรสเยอะ ทั้งผงชูรสทั้งโซเดียมน้ำปลานะ
อ่าฮะ
โซเดียมน้ำปลา
อืมของตัวเองป่ะ
อย่างนี้ละ
มีสองอันอยู่นะ
ร้อน
อืม
ต้องน้ำตาลอีก
อืม
คนก็กินน้ำตาลตรงนู้นก็กินน้ำตาลไม่ได้ไอ้ตรงนี้ก็กินแต่เกลือไม่ได้
ดีแล้วละ หรือว่าจะใส่ต่อ
รสชาติเลยออก
ใส่ต่อไปดิ
รสชาติเลยออกง่าย
มันต้องใส่ก็ใส่ไปเลย
ลูกชายยังกินอยู่
วางแล้ว
<laughs> พ่อแม่หยุดแล้วโอ้ดูโอ๊ตเหงื่อตกอะทำไมไม่บ่นว่าร้อนปกติ
อยากน้ำแล้ว
ก็มันร้อนอ่ะ
เนาะ เออปกติลูกจะบ่นว่าร้อนนะ
ร้อนอ่ะ
น้ำหนักลงไป40 พาวอ่ะ
โอ้ my goodness
อืม
มอมี่
เออ ก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะไขมันมันไปหมดละ โอเค สรุปแล้วมันก็เหลือ
เหลือ
แต่ว่าเนี่ยทำไว้กิน3 มื้อนะ วันนี้ไม่กินอะไรนอกจาก ที่เห็นอยู่นี่ค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
โอ้บายบาย
ย <laughs>
ไม่